ไปดีพี่น้องบ่ถูกทุกคนมาหันสุวรรณจ้ะน้ำลงนะจ้ะมื้อนี้อ้าวน้องฝน พุ่นหลังนั่นท่วมพี่น้องจ้าพุ่น ข้างในพุ่นสีขาวๆนั่นท่วมจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งพี่บรรยากาศฟินมากๆจ้ะ
แดดออก
แดดออกพุ่นเมฆอ่ะน้องฝน
สำบายดีจ้ะพี่น้องจ้ะ
ไปไปเบิ่งย่างไป มานี่เดี๋ยวบ่ต้องไปใกล้ดอกหมู่บ้านนี่ล้นจ้ะพี่น้องมื้อนี้น้ำลดเลยเด้อ วันนี้น้ำลดแล้วจ้ะ
โอ้โหเด็กตามทำไม
กลางถนนเลยจ้ะ
มัน
มื้อนี้ลดแล้วจ้ะ ลดแล้วจ้าลดแล้วจ้า ไปเถอะเด่นเถอะ เอามากุญแจนะ จ้ะ บ่บ่
เออ
ลงแล้วจ้าลงแล้วบนแหวนอนกลางถนนเลยพ่อเอ้ย
โอเคไหมคะ
ไป
น้ำ
ไม่ลดแล้วจ้าหมู่บ้านนี่ล้นเบิดเพราะว่าบ่ได้บ่บ่ได้มาถ่ายเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลง เสียงน่ะเอาไปไว้พูนน้องเฒ่าเอาไว้ในรถพ่อ หมู่บ้านนี่ละล้นแต่ว่าคนหลายคักแล้วก็เพิ่นเปิดเพลงเสียงดัง ได้บ่ได้มาจ้ะ มาเบิ่งฟังนี่ก่อน เพิ่นพี่น้องหมู่บ้านนี่นั่นน่ะเบิ่งเอาเพิ่นจ้ะยอดได้นั่นน่ะโลดน่ะเพิ่น ที่ว่าการการแดงๆน่ะนี่ๆๆยอดดีเด้อจ้ะนี่ หมู่บ้านนี่ คนหาปลาเต็มเลยหมู่บ้านนี่ ตรงนั้นตรงเพราะว่ามันถ่ายมื้อก่อนนะจ้ะเนาะมาถ่ายมื้อก่อนพุ่น น้ำไหล เย็นดีสบายจังเลยไปเด้อ นี่เด่นนี่มันนั่งเด่นนี่แฮะนี่นั่งเด่นนี่เด้อ มานอนอยู่นี่เด้อนี่นอนตรงนี้ นางเด่นรถมาได้เด้อนางเด่นนี่เด้อเออนาง พาน้องคนมาเด่นน้ำพี่น้องจ้าหมู่บ้านบ่ได้มา มันถ่ายคลิปบ่ได้เพิ่นคนหลายพี่น้องคนหลายคักมีหดขายอันนั้นลูกชิ้น ไปย่างให้พุ่นอีก ย่านปีงเด้นี่เลิกอยู่เด้นี่ เฮ้ยอะไรน่ะ อะไรน่ะเอากูนึกว่านึกว่าปิ้งเนาะ มาทั่วแหงมาเถอะ มานี่มานี่เอาเด่นนี่นี่เด้อ พุ่นไปมองน้ำได้ได หมู่บ้านนี่ท่วมพี่น้องเอ้ยพี่ พี่แลนี่ยอดยาพี่แลรถ มันนี่บกแล้วจ้ะพุ่นอันนี้ห้อยนั่นห้อยการนั่นจ้ะเครื่องต้นไม้เลย ห้อยการนั่นน่ะจ้ะ ไปข้างหน้า เขาเปิดเพลงมาบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะเอาหมอนี่ ที่มันเตะน้ำจะคอยไปเนาะ
น้ำที่ขอโทษ โอ้ยว่า
เอาเอา
เออบ้านนั้นกับบ้านนั้น
มันไปซิวน้อยด้วยนะคะนี่นี่เด็ก ไป รถยังไม่มาไปเด่นเลยเดี๋ยวนะเห็นไหมน่ะน้ำน่ะ อันเด่นน่ะนี่ ไปลุย นอนเลยนอนกันน้ำไปเลย <laughs> นอนกันน้ำไว้เอา เห็นรถเข้ามาคอยหนี้หนูเห็นไหมนอนอยากสบายพี่น้องเลยหนูน่ะ มันสบายกลางแดดให้ดูนี่ แดดเนาะ แดดเปรี้ยงเลยเหรอวันนี้นะ นอนสบายพี่น้องอ่ะผู้น้องฝนไปนอนคู่กับน้องนู่นน่ะเร็ว <laughs> ก็เด่นน้ำอย่างนั้นมอไซค์มาเด้อลูกเด้อ นอนทางนู่นน่ะ ไปไปว่าเดินไปไปเดินไป ข้างหน้าเดินไปน้ำนาน่ะ หมู่บ้านนี่ยางหลายพี่น้องเอ้ยพี่ ถึงยอดหญ้านี่ได้ดินู่นดูนั่นความไหลของน้ำเลย ดูตรงกลางต้นอ้อยเลยเลยจ้ะ เออตรงนี้ไหลเลย โอ้แสบแขน
นั่นจะพิวหลาน
นั่นน่ะ เดินไปทางนาก่อนนี่ค่อยมาเดิน มึงเดินมันก็จะใส่หนาเด้มันมีแต่หญ้าเด้นี่นะ
หนักแค่กด
โอ้ยดูวัน
จะหมอกแค่
แม่หนาเด่นเว้ย นี่มาทางนี้พ้นนี่ รถมอไซค์รถมอไซค์ หมู่บ้านนี่พี่น้องนี่ดูยอดงานน่ะ นู่นรอยการนั่นแหละนะรอยการ อย่างไรหมู่บ้านนี่ต้นใบกาลงนั่น โอ้โอ้ นึกว่าสิรอดไม่รอดเจอ เอาขาย้อนไปนั่นทางนั้นวะหันไปนั่นเออ
จากเงิน
หารองเท้า ไปเดินไปทางโน้นอีกคนไปยังไปยังไป
แล้วหนักเรียนหน่อย
ยังไป หมู่บ้านนี่ไม่ได้มาจ้ะพี่น้องจ้าแต่วันนี้รถแล้วจ้ะ น่ะคือต้นไม้แล้วจ้ะหมู่บ้านน่ะ น่ะเห็นไหมน่ะเงาไม้ ลงร้ายนั่น ลงร้ายอยู่จ้ะ ป้าที่โทเมาสี่เมาหาเลย ตรงนี้ดึกจ้ะพี่น้องตรงนี้มันสิเป็นมันจะต่ำจ้ะ ตรงนั้นมันจะสูง น้องฝนพาน้องฝนมาเด่นอยากมาเตอว่านนี่เด้อ อุ้ยนอนแหง รู้ไหมนอนเต็มเปียเลยนั่นน่ะ มาถ่ายซะนี่ก็ โอ้โห เนาะ ฝนฝนมานั่งนี่เด้อนั่งนี่ใช่หน้าปกแล้ว นั่งนั่งนั่งเหยียดขาลงขนาด หอยขาลงนั่งลง อามองกล้อง ชูสองนิ้วได้ ท่านี้มันจะต่ำกว่าแต่พี่น้องจ๋า ทางวัดแพรวามันจะเป็นสูงหน่อยเพราะว่ามันแต่ก็มีกั้น กั้นน้ำพร้อมจ้ะ อ่ะหาขาหย่อนลงไปแบบ ตรงนั้นน้ำไม่ได้พ้นไปตรงนั้นเดียว ไปนั่นจะหอยขาลงนั่งหอยขาลงไฟหายเดียว ขาหอยอย่าไปอย่าไปงับลงไปอีกคนนี้นี่ เดี๋ยวจับมึงเด้อ เอานี่หอยขาลงนี่ให้มันเห็นนี่น่ะ เอามองกล้องได้ น้ำมันน้ำแดงๆอยู่ด้วยพี่น้องเอ็นนะ ถ้าหนูว่าขายลูกชิ้นได้แห่งนี่กินไหมล่ะ กินก็เดินไปซื้อนั่นก็ไม่อิ่ม เออเออสนุกดีเออ สนุกดี ไปย่างไปทายตรงน้ำน้ำเอารุ่ย
ลง
ระวังนะหนูระวังรถระวังรถ มันน้ำมันระบายไม่ทันพี่น้องจาน เดี๋ยวลึกๆไป ท่วมแต่บ้านเพิ่น ท่วมแต่ว่าดีแต่ว่าเรื่องของเรื่อง ฟังวันเพิ่นว่ามันเป็นอย่างจะว่าท่วมเนาะ เพิ่นเอาอันนั้นกั้นไว้จ้ะเพิ่นปีนี้เพิ่นเลาะคลองเพิ่นได้กั้นคู่ไว้ เลยว่าท่วม
ดีแล้วไปเห็นบ้านน้องแสงสวนแบบตอนนั้นบ้านเป็นตำคนโคมขึ้นมา
อืม เพิ่นใหญ่เพิ่นว่าท่วมพี่น้องเอ้ย
ผมไปมันจะไปอยู่จังไหน
ท่วมจ้ะ นั่นเด้อยู่นะโอ้ท่วมหมดเลยเนาะ อย่ามาพี่มันมาตั้งแคมป์นอนบนบนถนนจ้ะข้างถนนพี่น้องจ้ะ วัดเลยถึง
เรือประดับ
ท่วมหมดเลยเนาะ อะไรรุมนี่ ท่วมหมดเลยพี่น้อง ท่วมท่วมจ้ะ
โอเคนะ ถ่ายถูก
อืม เอาก็
นี่อันนี้เนาะ
หินนั่นดิ
อืมอันนั้น
ท่วมหมดพี่น้องเอ้ย
แล้วเป็นอันนั้นแล้ว
ปลาที่เพิ่นเลี้ยงไว้
ตัวนี้ก็เป็นสาวเพิ่น
ปลาที่เพิ่นเลี้ยงไว้ ปลาที่เลี้ยงไว้ไปกับน้ำแล้วจ้าขาดทุนย่อยยับเลยจ้ะ เพราะว่ามันหล่นนี่เด้ มีแต่ปลานิ่นตัวใหญ่ๆที่เพิ่นไหลไปจ้ะ โอ้ย
บ้านเพิ่นงามเนาะไปเฮ็ดบ้านใหม่สวยๆ
น้ำพวก อืมในไทยบ้านฮะ
ก็มาเป็นตามกว่านี้
อืม
ด้วยดอก ดอกไม้กำลังงาม
แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ยังได้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพากินแพรวาของเนาะเรื่องแถววงคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรื่องก่อนหน้าจะอย่าเจ็บอย่าไข้เงินใส่ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้ะ